สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่นะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ ใบเตยเองนะคะ มาทำคลิปแรนดอมนะคะ มาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อนี้กับหัวข้อ พรอันศักดิ์สิทธิ์จากพระแม่กาลีนะคะ ที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะพรนะคะ อันศักดิ์สิทธิ์จากพระแม่กาลีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ใครที่ศรัทธาในพระแม่กาลีนะคะ สามารถเข้ามาฟังได้เลยนะคะ ใครที่สนใจจะลงทะเบียนเรียนนะคะ อ่านไพ่ทำนายชีวิต 1999 นะคะ ส่วนคนที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนคนที่สนใจน้องแหวนโชคดีนะคะ รุ่นนี้จะเป็นลาพิสนะคะ ช่วยอุดรูรั่วทางการเงินนะคะ ส่วนรุ่นนี้จะเป็นนพเก้านะคะ แล้วก็จะมีตะกรุดรุ่นนี้ค่ะ ที่เป็น หน้าเกี้ยวนะคะ แล้วก็หินอเมทิส cat eye นะคะ แล้วก็ จะมี ฮาวไลท์นะคะ ใครสนใจก็สอบถามได้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่โหมดของการทำนายกันเลยค่ะ เวลาเปิดไพ่ทีไรเนี่ยจะชอบขึ้นมาเป็นหมายเลข 41 นะคะ โอเค เรามาดูความหมายกันนิดนึงนะ หมายเลข 21 คีย์คืออะไรคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ใบเตยด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังด้วยค่ะ เรามาดูคีย์หมายเลข 21 กันนะคะ ไพรวียักขินีนะคะ ใบนี้นะคะ ไพรวียักขินีนะคะ คืออะไร การหลอกลวง การยอมรับในสิ่งที่เป็น สถานการณ์ที่เผชิญอยู่ ความน่าเกรงขาม ความน่ากลัว การส่งเสริมศักยภาพจักระที่1 นี่นะคะ ก็ หนึ่งเลยนะคะ สัญญาณที่พระแม่อยากจะสื่อสารกับคุณก็คือให้ระมัดระวัง มิตรใหม่มิตรเก่าก็ดีนะคะ ที่จะเข้ามาหลอกลวงนะคะเนาะ นะคะไพรวีเนี่ยผู้ประเสริฐนะคะ เป็นผู้ที่ดุร้ายด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยท่านจะ มีความแบบว่า ปกป้องแล้วก็คุ้มครองนะคะ นะเส้นทางวิญญาณอันแท้จริงนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังแก่หัวใจของเรานะคะ ให้เรากล้าเผชิญกับความกลัวนะคะ พร้อมที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ท่านจะเติมพลังนะคะ เติมเต็มความปรารถนาหัวใจของเราอย่างเต็มที่นะคะ ก็ เหมือนกับ ไพรวีเนี่ยนะคะ ท่านเป็นผู้เปล่งความโกรธเกรี้ยวของพระแม่กาลี แล้วก็เป็นผู้พิชิตความกลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาเหมือนกับบอกให้เราเองเนี่ยอย่ากลัวเลยนะ ยอมรับความจริงนะ แล้วก็ยอมรับสถานการณ์ที่เผชิญอยู่นะคะ ออกไปใช้ชีวิตนะคะ แล้วสิ่งต่างๆจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปดูต่อนะคะเสียงใบเตยแหบ อีกใบนะคะ ภารดากาลีนะคะ คีย์ก็คือการเยียวยาการพักผ่อนการผ่อนคลายความอ่อนโยน ความเป็นมงคล ความสงบความสุขโชคลาภนะคะ การที่เราได้ อวยพรนะคะ ได้รับพรนะคะ การเปลี่ยนพลังงานด้านลบเป็นด้านบวก สุขภาพที่ดีขึ้น ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน เนี่ยนะคะ คือสัญญาณดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะปกป้องคุณจากการหลอกลวงนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณได้รับพรจากท่านด้วยนะ ก็ถ้ามีพลังงานลบอยู่ มันก็จะกลายเป็นพลังงานด้านบวกๆนะคะ แล้วก็อีกใบนะคะ หมายเลข 41 นะคะ ก็พูดถึงเรื่องของอะไรคะ เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมนิดนึงเนาะกฤษณานะคะ กฤษณาการีนะคะ อัจฉริยะเชื่อมั่นในตัวเอง ความปรารถนาพลังเหนือธรรมชาติ แล้วก็ศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงนะคะ การสักการะบูชาและการบนบาน อาจจะหมายถึงการสวดภาวนานะคะ การสวดภาวนา แล้วก็การขอพร การจุดไฟ จุดเทียน จุดกำยาน หรือการถวายอรตีไฟ หรือการที่คุณมีกำยานบูชานะคะ คุณสามารถขอพรนะคะ ผ่านการจุดธูป จุดกำยานได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีพลังพิเศษในเรื่องของการที่คุณ เหมือนกับมีเซนส์สัมผัสบางอย่างนะคะว่า คนนี้ มาดี คนนี้มาไม่ดีนะคะ หรือคนนี้เนี่ยมาเนี่ยจริงใจกับคุณหรือเปล่านะคะ เหมือนคุณจะมีเซนส์รับรู้ตรงนี้ด้วยนะคะ นะ ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ แต่รู้แล้วว่าเพื่อนๆจะได้รับพรนะคะ รับพรที่ศักดิ์สิทธิ์ เสียงใบเตยไม่ค่อยมีเลยอ่ะ <laughs> มันเช้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย นะ ทำไมเสียงเราไม่มาเลย เสียงแหบแหบนะคะ อ่ะ ดูสิ ดูเพิ่มเติมค่ะ อู้ใบแรกขึ้นมาก็เป็นไพ่เดทเลยค่ะ The Strength ในแรนดอมมีใครอยู่ในราศีสิงห์พิจิกไหมธาตุลม หนึ่งถ้วยและ5เหรียญ คุณกำลังรู้สึกไม่สบายใจอยู่หรือเปล่าคะ ไม่สบายใจ นอย เหงา เศร้า กังวล กลัว ไม่สบาย ซึมเศร้า น้อยใจ อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะ สิ่งที่พระแม่อยากจะสื่อสารกับคุณอีกก็คือ บางสิ่งบางอย่าง นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ มันเป็นอุปสรรค มันเป็นปัญหา มันกำลังจะคลี่คลายนะคะ คุณอาจจะรู้สึกกลัว หวาดกลัวว่า ชีวิตจะประสบความสำเร็จได้ไหม จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้หรือเปล่า หรือ มันจะมี หนทางที่ทำให้คุณเอง เอาชนะความกลัวได้ไหม หรือ มีวิธีการที่จะทำให้คุณเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้หรือเปล่า ท่านบอกว่า คุณเก่งอยู่แล้ว คุณไม่ต้องกลัว คุณสามารถเอาชนะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ สิ่งที่คุณกลัวอยู่ตอนนี้ มันกำลังจะจบลงแล้วนะคะ พระแม่บอกว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น ให้อภัยสิ่งที่ พลาดไปในอดีต กลับมาโฟกัสที่ปัจจุบันนะคะ มองสิ่งใหม่ๆที่สดใส แล้วมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาเองค่ะ เห็นไหมเราเหมาะกับการเป็นคิงเหรียญอะ ไม่เหมาะกับการที่จะแบบไปนั่งกอดเหรียญแล้วซึมเศร้าเหงาหงอยนะ นะ เนี่ย The Lover ความรักดีๆก็จะเข้ามา เด็กถือเหรียญ คิงเหรียญอะไรอย่างเงี้ย การเงินการทองเนี่ยจะมีช่องทางการเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ เราเองก็ใช้คำพูดในด้านบวกๆกับการเงินนะ ใช้คำพูดบวกๆในเรื่องของการเงินนะคะ จะทำให้คุณ สามารถที่จะดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตคุณได้ อะไรที่มันเป็น คำพูดในเชิงบวก เป็นคำพูดที่มันเป็นคำพูดบวกๆเนี่ย พูดบ่อยๆ พูดซ้ำๆนะคะ แล้วคุณเองจะรู้สึกว่านะ รู้งี้ น่าจะพูดแบบนี้ตั้งนาน ฉันยอดเยี่ยม ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันขอบคุณเงินทุกบาท ทุกสตางค์ ที่ฉันได้ใช้ตั้งแต่ยังเบบีตั้งแต่ยังเป็นเด็กจนถึงทุกวันเนี้ย ขอบคุณนะ ขอบคุณ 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 อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ฝึกขอบคุณบ่อยๆนะคะ แล้วอะไรดีๆมันจะเข้ามาเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะคะ ก็พรที่เราจะได้รับก็คือหนึ่งแหละ คือเรา มี ความสำเร็จนะคะ ได้รับพรที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรค อะไรที่มันเป็นปัญหานะคะ มันก็ลดน้อยลงนะคะ สิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จความมั่นใจนะคะ จะกลับมาอีกครั้ง ประมาณนี้นะคะ ก็ เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าวันนี้นะคะ พิมพ์ 1414 นะคะ รับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากแม่กาลีนะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ